เอาปกผู้ชายมาครับปกผู้ชาย งานสุดท้ายแล้วไม่สั่งแล้วนี่คืองานสุดท้าย ให้ทำสามเจ็ดนะ มีหน้าสามเจ็ดนะครับ สามแปด เนี่ยนิดเดียวเองเนี่ยสามเจ็ดสามแปด แล้วก็กากบาทนะครับ สามเก้าสี่สิบสี่หน้าเท่านั้นเอง ง่ายๆนะ
สองหน้าไม่ได้เหรอมาสเตอร์
ไม่ได้ไม่ต้องต่อรองครับ
หน้าหน้าที่เท่าไหร่นะมาสเตอร์หน้าที่เท่าไหร่
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบครับ หน้าสามเจ็ด นี่คือหน้าสามเจ็ด นะหน้าสามเจ็ดนะเขาจะให้นักเรียน ทำการไปหาข้อมูลหารูปภาพมาติดสักนิดนึงหรือจะวาดเอาก็ได้นะง่ายๆแล้วก็วาดรูปผักที่เลือกนั่นแหละ นะเพราะให้นักเรียนนั้น วางแผนนะแต่อาจจะไม่ต้องปฏิบัตินะไม่ต้องปฏิบัติมาสเตอร์เอาแค่วางแผนอย่างเดียว เอาแค่วางแผนการปลูกผักอย่างเดียวหนึ่งชนิดนะครับ หารูปประกอบจะแปะก็ได้จะวาดก็ได้นะรูปผักชัดเจนสวยงามลงสีนะครับหรือแปะรูปมาเลยก็ได้ง่ายๆนะหาในเน็ตเอา และก็ทำการ บันทึกนะขั้นตอนนะแบบบันทึกของการปลูกผัก ในแปลง นะจะเป็นในแปลงมันแบบในแปลงเลยคือแบบเต็มรูปแบบ ไม่เอาในเล่มผู้หญิงมาตอบนะไปหาในเน็ตเลยนะไม่ต้องเอาในเล่มเล่มผู้หญิงมาตอบนะถ้าใครเอาในเล่มผู้หญิงมาตอบจะได้คะแนนน้อยนะครับ ถือว่าไม่เป็นการขวนขวายความรู้นะ นะไปหาในเน็ตมานะครับ นะจะเป็นผักอะไรก็ได้นะครับเพราะมันตอบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะเขาเขาแบ่งมาให้แล้วนะเขาแบ่งขั้นตอนการปลูกมาให้แล้ว ผักที่เลือกปลูกคือผักอะไรใส่ชื่อไปนะปลูกโดยใช้อะไรใช้เมล็ดต้นกล้าถ้าไม่ใช่ก็เป็นอย่างอื่นเช่นอะไรใช้รากพันธุ์ใช้ ต้นพันธุ์ใช้กิ่งพันธุ์ นะหรือหัวพันธุ์หรือหน่อพันธุ์นะมันมีหลายแบบมากแล้วแต่ข้อมูลที่เรียนได้มาอย่ามั่วนะครับถ้ามั่วหักคะแนนนะตรงเนี้ย นะคือข้อมูลที่เอามาต้องสัมพันธ์กับที่ตอบมาด้วยนะครับ เนี่ยเขามีขั้นตอนนักเรียนไปหาข้อมูลแล้วแล้ววิเคราะห์มาว่าเขาเตรียมดินอย่างไรเขาใช้ดินอะไรผสมมายังไงใส่ปุ๋ยอะไรมา สูตรอะไรใครหามาได้อย่างชัดเจนชัดแจ้งชัดเจนจะได้คะแนนเยอะ นะกับการเตรียมดินเนี่ย ใครหามาได้แบบชัดเจนเลยแบบนะใส่ปุ๋ยนี้นะใส่ปุ๋ยสูตรนี้มีค่าอะไรมีตัวเลขกำกับมามีสูตรปุ๋ยมาชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยนะมีการแตกตากดงตากแดดอะไรพวกเนี้ย หาข้อมูลจริงๆมานะครับอย่าเมคมานะใครเมคมาศูนย์ไปเลยนะ วิธีการปลูกนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเพาะพันธุ์อ่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเพาะพันธุ์มาเลยนะ แล้วก็ระบุวันระบุระยะห่างการปลูกอย่างชัดเจนนะกี่วันแล้วค่อยย้ายไปปลูกในแปลงใหญ่หรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเคยทำมาตั้งแต่ป สาม แล้วมาสเตอร์จะบอกให้เลยอันเนี้ยนักเรียนเคยทำตอนป สาม แล้วด้วย นะเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วไปหาในเน็ตนะทุกอย่างมีหมดนะครับ การดูแลรักษาแน่นอนบอกไปแล้วนะมันมีห้าข้อนะแต่นักเรียนก็เอาจากในเน็ตนั่นแหละ นะว่ารดน้ำยังไงเช้าเย็นยังไงใช้ปุ๋ยยังไง กำจัดวัชพืชฆ่าแมลงด้วยวิธีอะไรในข้อมูลนั้นจะมีบอกหมด นักเรียนจะตอบไม่ได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนไปหาข้อมูลมาไม่ครบ มันก็จะเริ่มมั่วแล้วมาสเตอร์อาจจะเริ่มจับทางได้แล้วมั่วคิดขึ้นมาเองอย่างนี้นะมาสเตอร์อ่านทุกบรรทัดนะครับ นะ ไปสู่หน้าสามสิบแปดนะครับหน้าสามสิบแปดการเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวอย่างไรนะแน่นอนก่อนจะเก็บเกี่ยวต้องระบุว่ามันมีอายุโตเต็มที่ในที่กี่วันนะแล้วเก็บเกี่ยวด้วยอะไรใช้มีดใช้มือใช้อุปกรณ์อะไรนะตอบมานะอย่างชัดเจนหนึ่งประโยค ผลผลิตเป็นอย่างไรอันนี้ ไม่ต้องตอบก็ได้นะอันนี้ไม่เอานะข้อนี้ไม่เอา นะ ผลผลิตมันก็ต้องดีแหละนะเพราะอันนี้มันจะตอบได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนปลูกจริงนะอันนี้ไม่ต้องตอบมาอันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้ไม่เอานะแต่ถ้าใครตอบมาก็ไม่นับนะไม่ไม่ได้นับคะแนนนะข้อนี้ นักเรียนมีวิธีรดน้ำผักอย่างไรให้เหมาะสมกับการประหยัดทรัพยากรอันนี้ตอบนะตอบมาว่ารดยังไงให้มันแบบ เหมาะสมและประหยัดทรัพยากรนะอันนี้ไม่ขอไกด์นะอันนี้ตอบมาเอง นะครับรดยังไงให้มันแบบว่า คุ้มค่าน้ำที่สุดนะ ข้อเก้านักเรียนจะปรับปรุงการทำงานอย่างไรเมื่อผลผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีอันนี้ตอบมานะตอบเป็นหลักการมานะว่าแบบว่าปลูกยังไงถึงจะได้คุณภาพดี ปลูกยังไงถึงจะได้ผลที่สมบูรณ์ปลูกไงให้ได้ผลผลิตที่มันสมบูรณ์ที่สุด ที่ว่ามาเนี่ยสามเจ็ดสามแปดง่ายมากเลยนะนักเรียนสะกิด Google ทีเดียวก็ได้คำตอบแล้วนะครับ นะ ไม่ยากนะไม่ยากเลยนะครับสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบดูหนังสือได้เลยนะปกผู้หญิงมีคำตอบทั้งหมดไปทำเองเลยนะ ทำเสร็จแล้วสี่หน้านี้ถ่ายมาใส่ในไลน์เลยนะครับ นะ ฝากสี่หน้านี้สามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบส่งไลน์มาเลยนะครับส่งในกลุ่มไลน์มาเลยนะ นะ ส่งมาได้เลยนะครับทำเสร็จส่งมาได้เลยนิดเดียว เอารูปสวยๆด้วยนะครับส่งใส่กลุ่มไลน์มาเลยนะครับป ห้า ไม่ยากหรอก
พ่อคะถ้าหนูวาดรูปผักบุ้งแล้วมันเหมือนไม้ไผ่มาช่วยดูให้ออกไหมคะ
ไม่เป็นไรลงสีมาด้วยต้องลงสีมาด้วยแค่นั้นเอง
เอาสีด้วยเหรอ
ลงสีมาด้วยแค่นั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวก็สัปดาห์หน้าก็คงไม่มีอะไรนะสัปดาห์หน้าก็คงเป็น ทบทวนเพื่อเตรียมเตรียมทำแบบฝึกหัดทำสอบปลายภาคนะครับสอบปลายภาคก็เป็น Google Form นะครับ อันนี้คือสุดท้ายแล้วไม่มีเพิ่มแล้วนี่คือสุดท้ายจริงๆนะจะไม่เพิ่มอะไรมากกว่านี้แล้ว โอเค ตอนนี้ให้แยกย้ายไปทำงานนะครับจะให้แยกย้ายไปทำงานนะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ